ไม่เมื่อยเลยมันนั่งสบายมันนั่งค้ำอย่างนี้ตั้งแต่ ก็ไม่เมื่อยนะนั่งสบายสบาย พ่อร้องเพลงอะไรครับรอบนี้เขาเขาให้ร้องเพลงอะไรนะ ของพีล็อกเสดสาวกระโปรงเฮียนอืมเพิ่งหัดเพิ่งหัดนะครับ อืม ตรงตรงมายังคะอยากเห็นภู เดี๋ยว วันนี้มันไม่ไปโรงเรียน พ่อ มันไม่กล้าเถียงพ่อ โบ๊ทคุยกับแฟนคลับพ่อที่นี่หน่อยวันนี้ไม่ได้ไปเรียนยานะยานะ ต้องจะแกล้งครู เพราะเพราะว่าไอ้โบ๊ท มันตื่นสาย มันมีความผิด ตรงๆยังไม่เห็นนะฮะยังไม่เห็น บ้านยังยังครับเห็นแต่คุณยายโอ้คุณยายกินกล้วยเลย คุณยายกินกล้วยเลยครับโอ้โห
กล้วย
กล้วย
กล้วยอะไรนะ
คำพอดีไงของพี่ธงฝากมาบ่
เออกล้วยคำพอดี สวยมากเลย
เออ
กินลูกหนึ่งก็อิ่มแล้ว
ยิ้มเลยเป็นเสียบแต่ยาย
แซ่บแซ่บแซ่บ
อ่า ไอ้ ไอ้เมตตาก็จะเฝ้าห้องโบ๊ทอย่างเดียวนะฮะ ใครใครใครไปแย่โบ๊ทนี่ไม่ได้มันกัดเลยนั่นแหละ มันห่วงโบ๊ทมาก พ่อถึงไม่ค่อยกล้าเล่นกับโบ๊ทนะครับ หยอกกันเลย ลูกชายครับ
ฮะ
คุยกับแฟนคลับพ่อที่นี่นะครับ
สวัสดีครับ
อืม
โอ้
อืมเขาบอกเมื่อวานตีกองเทมาลูก
โอ้ย แน่นอนครับระดับภูรักแล้ว
อ่าอ่าคุยหน่อยเนี่ย
แล้ววันนี้พี่ตองทำอะไรไม่รู้ครับมิต้าน่ารัก นี่เลย ตุดตุดจีนได้อะไรเนี่ยวันเนี้ย
หืม
ตรุษจีนได้อะไรเนี่ย
เออพ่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 ออีสานลูก
ไม่ อยากได้อั่งเปา
อ่างเปาอ๋อเดี๋ยว ต้องไปเอากับใครอ่ะพ่อพ่อ พ่อลาวล้วนๆลูก
ว่าหล่อจังขอบคุณครับ
อืมนะไปหล่อไหมหล่อไหม
อ่าแน่นอนนะครับผมและมันหล่อธรรมดาอ่ะจริง
สูงแล้วเนี่ยสูงแล้วเนี่ยปีหน้าสูงกว่าพ่อแน่นอน
อ่าเทียบเทียบ เทียบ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 เอาวางวางตรงนี้วางตรงนี้เทียบเทียบ
เทียบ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  โอ้โหใกล้แล้วเห็นไหม เท่าเลยหูพ่อแล้ว เห็นไหม ใครสูงกว่า ปีหน้าสูงกว่าพี่เบสตอนนี้น่าจะ
ร้อยหกสิบกว่ากว่า
ใกล้พี่เบสแล้ว อันนี้นายนายแบบชัดๆเลยนะเนี่ย
ใช่เหรอ
เออโธ่
อ่ะอ่ะ
พอแล้วเหรอ
ใช่พอแล้ว
เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมมันมีความผิด มีความผิด วันนี้นอนตื่นสายไม่ไม่ได้ไปโรงเรียน เลยไม่กล้าเถียงพ่อ เป็นไงเป็นไง โอ้พี่ตรงค่ะโบ๊ท ขออังเปาพี่ตรง ดูกล้วยกัน ยายทำอะไรเอ่ย เออมีหยังอ่ะ เป็นเสียบๆใช่ปะ ยังอ่ะกุนเชียง เออไข่เนียวะ ไข่เนียบ่มีผัดเผ็ดปลาดุก กล้วยครับกล้วยไปทงครับ เห็นยายกินเอากินแล้วอืม พี่น้อง จากสวนคำพอดีฮะ อืม อังเปาพี่ตรง พอดีคำเออ มันไม่พอดีคำครับมันใหญ่มากเนี่ย <laughs> คำสิงแฟมิลี่ก็เหตุการณ์ปกตินะครับก็ไม่มีอะไรนะครับก็ต่างคนต่างทำงาน เบสก็ไม่ได้ไปถ่ายละครนะครับวันนี้ก็ยังมี บ่ายๆก็ถ่ายงานลูกค้าเช่นเคยนะครับทุกวันนะครับ เห็น แม่อ้อยบอกว่าค้างงานลูกค้าสองสามตัวนะครับเมื่อถ่ายให้เสร็จนะครับ เรื่องที่สองของเบสก็เล่น ของคุณ วุฒิเหรอคะไม่เข้าใจนะครับ กินกล้วยให้พลังงานเยอะอ่าค่ะขอให้พ่อถูกลอตเตอรี่งวดที่หนึ่งนะครับก็ อ่าก็ก็ลุ้นนะครับ อ่าศูนย์สองเจ็ด ห้าหนึ่งสอง เก้าแปดหกพ่อลุ้นอยู่สามตัวนี่แหละนะครับ ถ้ามันถ้ามันออกสามตัวตรงเดี๋ยวพ่อแจกเสื้อ ซีซั่นสักยี่สิบตัว <laughs> ถ้ามันออกสามตัวตรงนะเดี๋ยวแจกเลยยี่สิบตัว อืม ศูนย์สองเจ็ด ห้าหนึ่งสอง เก้า แปดหกเนี่ยถ้ามันออกสามตัวตรงเนี่ยเดี๋ยวพ่อแจกเลยยี่สิบตัวไม่ได้โม้ <laughs> เอาสามตัวตรงนะ อืม ยังไม่เห็นนะครับยังไม่เห็นตรงๆนะครับยังไม่เห็นนะครับ อืม เห็นน้องเบสบอก น่าจะได้เล่นกับกองเดิมนะฮะ ทีมงานเดิมนะครับ